แต่เกชาตกลงเราก็พับมันข้ามได้
ใช่เมื่อกี้นี้โดนตีดอกสองก็คือ พับปุ๊บมันข้ามมาเลย น้องปูทำอะไรครับ
ต้องเรียกนอน
<laughs> ป้า ป้าป้าป้า concentrate นิดนึงป้าอย่าเพิ่งหลับ
บอกไป
นี่มันเล่นกับเด็ก มันเล่นกับเด็กอายุยี่สิบแม่เรียก
ไอ้ตัวนี้ไม่มี skill เดินตาม
สบายใจเลยสบายใจเลยปู มีพี่เอเนี่ย เฮ้ยแล้วปูได้น้ำหอมด้วยเหรอ
ก็มีน้ำหอมด้วย
มีน้ำหอมอีกอย่าง ก็แพ้
ไม่เห็นเคยเล่นน้ำหอมเลย
แรกๆตอนแรก
แต่แรกๆหามันตีนิดเดียวไงหลังๆเจอตัวแบบ ตัวปล่อย skill ตีสองทิศกูโดนตลอดแล้วน้ำหอมไม่ได้กดมา
ไอ้เชี่ย แม่งงูปะวะ
โอ้โห อยู่ในโรงงานครับ
ตัวอะไรอ่ะ
เกชา
ๆไปฝั่งมาหรือไปฝั่ง สถาน โอ้มาฝั่ง
น่าจะไปฝั่งคริสต์มาส
อยู่นี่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  ตามตูดตูดผมมาเลยเนี่ย โอ้โห จะเอาให้ได้จริงเหรอวะ
ผมอยู่แถวคริสต์มาสนะ
โอ้โห ลงมาแล้วไม่ได้นั่นด้วย เอาเอาผมเลยนะ
อืม
พอแดดหนีกับพุ่งตาม
อุ้ย
ต้องห้ามแดดต้องห้ามแดดตอนที่มันยังไม่พุ่งนะ
พับก่อนแล้ว
มาตรงเนี้ย
พับก่อนแล้วนะ เอ้าอยู่ตรงนี้อีก
อืม
ไปไป
ช่วยเองช่วยเอง
ใครช่วยก็ได้ มันเหมือนมีไทยตลอดอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ต้องรีบนะ
ได้
ไม่รีบไม่รีบ
กูอยู่ไกลกันเว้ย
แม่งมาเดินมาดักตรงนี้เลยวะ โอ้โหมันเห็นว่ะ ต้อง
มาเลยมาเลย
เออเอาก็ได้วะเออลืมไปว่าตัวนี้มีสามทิศนี่หว่า โดนก็โดนไปดิ วิ่งตรงไปเลยครับผมไม่อะไรทั้งนั้น
ปูปั่นปูปั่นเครื่องไหนอะ
อุ๊ย
ตัว
โหแม่งเอ้ยโคตรเกลียดเลย ปล่อยผีเสื้อแบบไม่ต้องข้ามเนี่ย
ปูปั่นไหนนะ
นี่นี่นี่
โอ้โห
พี่หลีต้องไปช่วย
มีไทยไม่ของมีไทย
เสียงกระตุกมาก
ใครก็ได้
มีไทยด้วยสุดยอด
ใครก็ได้
แต่ว่าแต่ที่เก็บ
อีก
ปุยมากดน้ำหอมก่อนได้ขอปั่นก่อนอ่ะขอปั่นปั่นให้เสร็จก่อน
ไม่เดี๋ยวดิปีปูไปไหนอ่ะก็พี่หลีไปแล้วไม่เหรอ
อือหือ
เหรอ
เอ้า
ไม่เก็บไม่พูดอ่ะ
เอาก็เขาบอกให้พี่มา เฮ้ยอะไรวะ ทำอะไรมึงทำอะไรเกชา
เบิ้ลเปล่าไม่โดน กดหัวเลยก็ได้นะ
ปวดหัวอะไรนะ
เออ
ได้แค่นี้เอง
ไม่ก็กว่าไทยจะหมดก็ยี่สิบวิอ่ะ
เออ
ทันอยู่แล้ว
เฮ้ยเอ๋ไปไหนแล้วอือหือ
เอาอีกแล้ว
ปวดหัว
พี่ยังไม่ลบ
ไม่ต้องกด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  ไม่ต้องกด
ทันเหรอ
กูจุดแล้วนะ
เออจุดก่อนเลย
อย่าเพิ่ง โอ้โหทำไมดิลิ จุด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 ต้องจุดแล้ว
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ จุดแล้วนะ
ต้องกดหัวเอ้าโอเค
โอ้
เอ้า
ตามเอไปแล้วนะ
อืมอืม
อุ้ยมันว้ามาว้าประตูพระจันทร์
อุ้ย ประตูไหน
ประตูพระจันทร์
มันอยู่พระจันทร์มันอยู่พระจันทร์
โอ้โหเสียงไม่ได้ยินเลย
มันคิดมัน
ตัว ไป
มารีบประตูนี้รีบประตูนี้รีบ
กำลัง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 ประตูคิดมั่นเนาะ
จะไปแล้วไปช่วยไหม
จะไปช่วยทำไม
มาไม่ทันหรอกมาไม่ทันหรอก
ใครจะไปช่วย มัน happy ending อยู่แล้วปูตอนเนี้ยมัน happy ending อยู่แล้ว
แม่จะไปหาแม่แป๊บ
<laughs> ใครจะช่วย
เมื่อกี้กูบอกว่าเล่นไปก่อนหรือว่าอะไรนะ
ใช่
เล่นไปก่อนนะเดี๋ยวไปหาแม่แป๊บหนึ่ง
เสียงเจ๊แกนี่ ต้องเดาคำพูดฮะ